วันนี้เนี่ยผมยังเห็นด้วยแอบเห็นด้วยกับคุณอนุทินชาญวีรกุล คือมันไม่ใช่แค่ผิดหรือถูก แต่ความเป็นรัฐประกาศเชิงนโยบายไปแล้ว เรื่องหนึ่งพอเปลี่ยนรัฐบาลมามาถอนออก เอาเรื่องกัญชานี่ความเป็นรัฐประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ ผมนี่ขออภัย มีญาติพี่น้อง ไปทำธุรกิจอยู่อเมริกาแล้วไปสนิทกับหนึ่งในสามบริษัทที่ผลิตกัญชาอันดับต้นๆของอเมริกา ของบิ๊กไมค์เนี่ยทำปุ๋ยด้วย ปุ๋ยเนี่ยบิ๊กไมค์ส่งมาขายที่เมืองไทยเยอะแยะไปโรงงานที่ไหนก็เจอปุ๋ยของบิ๊กไมค์ เขายังตกใจว่าทำไมการเมืองไทยมันวิกฤตแบบนี้ ความหมายก็คือว่า คุณประกาศเป็นนโยบายรัฐไปแล้ว ประกาศเป็นนโยบายรัฐมีการส่งเสริมไปแล้วมีการสกัดเป็นพื้นที่ยาในการรักษาโรคไปแล้วแต่พอเปลี่ยนรัฐบาล คุณถอดนโยบายนี้ออก แล้วนักลงทุนที่ไหนจะกล้าเชื่อมั่นความเป็นรัฐในเมืองไทยอ่ะ นี่หลายคนอาจจะบอกว่ากัญชาดีไม่ดีไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าพูดในมุมการเมืองน่ะ พูดในมุมการเมืองว่าความเชื่อมั่นในความเป็นรัฐ แล้วสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่หักหลังกันมากที่สุดในรัฐบาลชุดนี้ คุณไปง้อพรรคเขามาบอกว่ารัฐบาล จะร่วมกันได้ผมยอมรับนโยบายของคุณหนึ่งสองสามสี่พอเป็นมาไปหักหลังแม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลความเป็นรัฐมันจะเกิดขึ้นและมีความมั่นคงได้อย่างไร นี่ไม่ได้รวมถึงไอ้นักลงทุนอื่นที่จะไปเชื้อเชิญเข้ามานะ เกิดนักลงทุนเขาสนิทกันหมดนะเขารู้จักกันหมดเอ้า คุณอย่าไปลงทุนอะไรมากกับเมืองไทย เพราะอยู่ดีๆถ้าเปลี่ยนรัฐคุณอาจจะหอบเสื่อผืนหมอนไปเนี่ยกลับประเทศโดยไม่รู้ตัวนะ เพราะความเป็นรัฐความไม่แน่นอนจากนโยบายที่เกิดขึ้นมันทำให้สร้างความมั่นใจทางเศรษฐกิจไม่ได้ มันกลายเป็นวิกฤตความเชื่อมั่นแล้วสิ่งที่คุณทำตัวเป็นเซลแมนวิ่งไปขายของต่างประเทศนะ นี่นอกเหนือจากเป็นบุรุษไปรษณีย์วิ่งไปแต่ละจังหวัดแล้วความเป็นเซลแมนที่เดินทางไปขายของต่างประเทศคุณก็จะเดินทางเปล่า แต่ไม่เป็นไรไม่ได้เดินทางเปล่าไปใช้ภาษีของประชาชนเนี่ยคุณไม่ได้ออกเงินสักบาทเลยคุณเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกที่ใช้เงินในการเดินทางมากที่สุดตั้งแต่มีนายกมาแต่ได้ผลน้อยที่สุดตั้งแต่มีนายกมา เขาบอกให้รอไปหน่อยอีกสองสามปี สิ่งที่เขาไปหว่านไว้อาจจะเกิดผลก็ได้ มันจะแล้งตายก่อนนะคุณเศรษฐาทวีสิน มันจะตายก่อนเกิดเพราะคุณเองก็ไม่มีหลักประกันว่ามันจะเกิดใช่ไหม คุณให้หลักประกันเดียวกับต่างชาติได้ก็คือว่าผมจะออกนโยบายเก้าสิบเก้าปี ออกนโยบายเก้าสิบเก้าปีให้คุณมาลงทุนมาสร้างบ้านอยู่ได้มาจัดการได้ มันเป็นนโยบายเดียวที่สามารถดึงมาได้แต่ประเทศไทยจะสูญเสียมากกว่านั้น ไม่ใช่เก้าสิบเก้าปีคุณได้ประโยชน์นักลงทุนอาจจะมาแต่ประชาชนคนไทยจะกลายเป็นพลเมืองชั้นสองชั้นสามในประเทศของตัวเองมันเหมือนม้าไม้เมืองทอยที่เศรษฐาดึงเข้ามาเพื่อทำลายประเทศของตัวเอง ก็อย่างที่อธิบายอ่ะ อยู่ดีๆประเทศอุดมสมบูรณ์มีกำแพงเมืองใหญ่โต สู้รบต่างชาติก็เดินทางเข้ามาไม่ได้ คุณกำลังจะเชื้อเชิญให้กองกำลัง ที่ไม่ทราบฝ่ายหรือทราบฝ่ายโดยการดึงจูง ม้าตัวใหญ่ที่มีพลทหารอยู่ในม้าเนี่ยเข้ามาประเทศไทยโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่ใช่แค่การลงทุนอะทางความมั่นคงก็เช่นเดียวกัน ข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สหรัฐอเมริกาเดินทางมาที่เกาะแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์ เกาะนี้เคยเป็นสนามบินรบเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วถูกปล่อยร้างไป มันเป็นฐานทัพของอเมริกาเดิมของนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา ถูกปล่อยร้างไปไม่มีอะไรเลยทุกพื้นที่เต็มไปด้วยกับระเบิด อยู่ดีๆอเมริกาทุ่มเงินมหาศาล ส่งนาวิกโยธินชุดหนึ่งลงมาเก็บกู้ระเบิดบริเวณเกาะแห่งนั้น เก็บเกลี้ยงเลย ทำลายวัตถุระเบิดเกลี้ยงแล้วพัฒนาใหม่สร้างลานบินใหม่ ทำเป็นพื้นที่รบใหม่กลายเป็นพื้นที่สมรภูมิรบเป็นศูนย์บัญชาการรบแห่งใหม่ในเขตภูมิภาคเอเชียใต้ นี่ไง ความสำคัญความโหดร้ายของสงครามมันถูกระแวงมากขึ้น แล้วอยู่ดีๆทำไมสหรัฐอเมริกาต้องมาทำลานบินเดิมที่ถูกทิ้งไว้ที่เกาะแห่งหนึ่งเนี่ย เป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาเดิม ทุกอย่างชำรุดหมดเลยลานบินก็ยังใช้ไม่ได้เลยระเบิดก็เต็มไปหมดอยู่ดีๆสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเคลียร์พื้นที่เพื่อใช้เป็นศูนย์บัญชาการแห่งใหม่ในภูมิภาคนี้ ไหนบอกว่าไม่มีสงครามไง ทางเหนือของไทยอ่ะประเทศทางเหนือของไทยก็รบกันอยู่รอบๆก็รบกันอยู่ดังนั้นเนี่ยความสำคัญแบบนี้ถ้าเราปล่อยเช่าโดยไม่รู้ตัวว่าสงครามอยู่ภายรอบประเทศเนี่ยมันก็เหมือนสร้างไทยเป็นสมรภูมิรบอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันแบบเนี้ยอเมริกาไม่ต้องง้อแบบเกาะฟิลิปปินส์เลย ไม่ต้องลงทุนถึงขนาดไปเก็บกู้ระเบิดเหมือนฟิลิปปินส์แค่ยกทัพเข้ามาก็ยึดประเทศไทยได้แล้วใช่ไหม คือการเมืองไทยการเมืองโลกตอนนี้มัน มันน่าจับตาและน่าดูเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในความมั่นคงสิ่งที่ไทยต้องมั่นคงที่สุดคืออาหาร อย่างที่หมอเขียวและพวกเราพูดคุยกัน ลูกปืนมันกินไม่ได้ภาวะสงครามน่ะกินไปก็ทะลุท้องตายทันที มีลูกปืนแล้วทำไมอ่ะแต่มีอาหารเราอยู่รอด แต่วันนี้อาหารก็วิกฤต กลายเป็นอาหารในไทม์ ก็วิกฤต เพราะเจอ alien species เข้าไปพื้นที่ทำกินก็วิกฤตเพราะจะถูกปล่อยเช่าเก้าสิบเก้าปี การเมืองก็วิกฤตเพราะผู้นำไร้ปัญญาในการบริหารปัญหา ใครเป็นบริหารเฉพาะอำนาจของตระกูลตัวเองของนายของตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนี้การเมืองวิกฤตอาหารวิกฤต ทางรอดคือประชาชนต้องเข้มแข็งแค่นั้นเอง เมื่อประชาชนเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เราก็อยู่รอดในสภาวะวิกฤตได้ทุกระบบ พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ